หมูป่าเหรอ คิดกันมา หมูป่าหรือเปล่า
เสียงย่ำพื้นชัดเจนมากเลย ชิบหายเลยมองไฟฉายขึ้นมาที่อยู่ข้างล่างกระเป๋า
อย่าเพิ่งเอาไปแป๊บนึงให้มันไปก่อน กินระวังกินระวัง
ดีนะทำขายไม่เสร็จแต่ไม่งั้นนี่ไม่มีที่นั่งอย่างแน่เลย เสียงชัดเจนมากเหมือนมันย่ำมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อืม
อาจจะมาแถวร่องห้วยหรือเปล่าร่องห้วยเก่าเนี่ย
ใช่ น่ากินเนาะ
ดีเสียงปะชัดเจนมากเลย
เนี่ยอยู่บนนี้ก่อนปลอดภัยที่สุดพี่ๆตอนนี้เราจุดไฟเรียบร้อยแล้ว
เพิ่งจะเริ่มเปิด
ก็ผูกเปกันเรียบร้อยเลยแล้วก็เปิดคลิปแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรเฮ้ย มีอะไรบางอย่างอะย้ำอยู่บนด้านล่างเนี้ยร่องห้วยเก่าเนี่ยพี่
เพิ่งเริ่มเปิดคลิปแล้วก็โดน
เดินชัยยังไม่มากันเลยเนี่ย
ๆอ่านี่
รอจนหิวก็หิวง่วงก็ง่วง
อืม อันนี้ผมเอาไฟฉายช่วยนะเพราะว่า มุมนี้จะสวยมากเพราะว่าอ่าจะเห็น สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ช่อง
ชายกิจเมืองลับแลนะครับ
ซึ่งตอนนี้
อ่าทุกคน
ผมมากันสามคนอยู่ตอนนี้ทุกคนนะตอนเนี้ย
ตอนนี้ นี่ผมแฟนเล็กครับผม
เราอยู่จุดที่เป็นห้างเลยนะ
ใช่
ใช่
ห้างที่เรายังสร้างไม่เสร็จทุกคนจะป่ะนี่
นี่ ยังสร้างไม่เสร็จพี่ก็ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ละ
อะไรเล็ก เหมือนเสียงสัตว์กำลังเดินฝั่งนี้วะ
พี่ ได้ยินเสียงเหมือนเสียงสัตว์ใช่ไหม
เออ
ขึ้นมาข้างบนก่อนไหม
ไม่กินนะเหมือนสัตว์เลยนะกินนะ
อืม
กระรอกเปล่า
วิ่งตามพื้น
เสียงย้ำพื้นเลย
ใช่หรอ พี่พี่อยากบอกว่าเป็นเสียงสัตว์เดินมาทางด้านล่างห้วยเก่านะห้วยล้าง
แต่โบราณว่าเจอได้ยินเสียงอะไรอย่าทักนะ
ใช่
ป่านี้ซึ่งเป็นป่าที่เราไม่เคยมานอนมาก่อนนะ
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกตอนนี้เราเพิ่งเริ่มก่อไฟแล้วก็วันเนี้ยผมไปบอกว่าพวกเราไม่ได้เอาไฟโซลาร์เซลล์มาเพราะว่ามันพัง ก่อนอันนี้มันตกแตกนะทุกคนนะ
เหมือน error ไปหมด
ใช่อ่าเลยมืดตึ๊บเลย
แต่เสียงมันสักครู่นะ
น่าเป็นสัตว์ป่าเนาะ
ต้องระวัง ถ้าเป็นพวกสัตว์ที่เป็นสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์ที่เป็นแบบ มีความดุอย่างเงี้ยต้องระวังให้ดีนะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เรากำลังรออีกสองคนใช่ไหม
ใช่
เจนชัยกับอ่าน้องเบสที่กำลังเดินทางมาโอเคทุกคนวันนี้มีกินข้าวมื้อดึกในป่ากันอีกรอบนึง
อืม หึ
กี่ตัวขึ้นมาก่อนเหรอ ที่ว่ามันเป็นพวกนี้เลยบอกเลย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอันตราย ไม่รู้เป็นพวกอันนี้ป่ะเสือโคร่งป่ะห้วยลายป่ะ เฮ้ย หมูป่าเหรอ
เสียงย่ำพื้นชัดเจนมาก
หมูป่าเหรอ หมูป่าเหรอ คิดกันมา หมูป่าหรือเปล่า
เสียงย่ำพื้นชัดเจนมากเลย ชิบหายเลยมองไฟฉายขึ้นมาที่อยู่ข้างล่างกระเป๋า
อย่าเพิ่งเอาไปแป๊บนึงให้มันไปก่อน กินระวังกินระวัง
ดีนะทำขายไม่เสร็จแต่ไม่งั้นนี่ไม่มีที่นั่งอย่างแน่เลย เสียงชัดเจนมากเหมือนมันย่ำมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อืม
อาจจะมาแถวร่องห้วยหรือเปล่าร่องห้วยเก่าเนี่ย
ใช่ น่ากินเนาะ
ได้ยินเสียงปะชัดเจนมากเลย
เนี่ยอยู่บนนี้ก่อนปลอดภัยที่สุดพี่ๆตอนนี้เราจุดไฟเรียบร้อยแล้ว
เราเพิ่งจะเริ่มเปิด
ก็ผูกเปกันเรียบร้อยเลยแล้วก็เปิดคลิปแล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรเฮ้ย มีอะไรบางอย่างอะย้ำอยู่บนด้านล่างเนี่ยร่องห้วยเก่าเนี่ยพี่
เพิ่งเริ่มเปิดคลิปแล้วก็โดนซะแล้วทุกคน โดนเช็คอินซะแล้วทุกคนนะ ระวังนะอย่าเบียดเดี๋ยวนะฟ้า
อยู่บนนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยพี่ๆนะครับป่า
ตอนนี้เราก่อไฟเสร็จแล้วแต่ว่าเราเองไม่ปรับไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เราได้ยินเสียง
อยู่บนนี้ก่อนนะ เหลือน้องเบกกับเจนชัยยังไม่มาพี่พี่
ตอนนี้ฟ้าเริ่มสลัวจ้ะปะ
ใช่
ข้างนอกเริ่มมืดแล้วแต่ในป่านี่มืดกว่านะ
อย่าเพิ่งลงไปนะปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าสถานการณ์ดีเมื่อไหร่ค่อยลงไป
มันเปี้ยเลยโคตรแน่นอะบอกเลย
อืม
ไม่ขยับ นี่เอาตะปูเสริมให้จ้ะปะ
อืม
ทุกตัวแต่ละตัวกันมันเบาๆแห้ง
จะปูหมดยัง
ยังมีอยู่ พอ เชือกก็ไม่พอ
โอเคทุกคนเดี๋ยว จะขออยู่บนนี้ก่อนสักพักจนกว่าจะดีรู้สึกมันเงียบๆไปแล้วแล้วก็ แล้วค่อยลงไปกัน ตอนนี้เรายังไม่อยากประมาท
ไฟติดละฟันมันใจไฟไฟติดละตอนนี้ทุกคน
ไปที่ละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเจนชัยกับเบสเนี่ย กำลังเดินทางมา ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมง รอดูเรื่อยๆพี่นะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำการลงมาจากด้านบนห้างแล้วพี่นะแล้วก็ตอนนี้คิดว่าปลอดภัยทุกคนเสียงที่เราได้ยินเสียงเหมือนเป็นสัตว์ป่า
ใช่
เดินหรือวิ่งเนี่ยผมไม่รู้นะทุกคนนะป่าด้านล่างฝั่งนั้นตอนนี้เงียบแล้วเดี๋ยวผมจะขอ หยิบไฟฉายมาสำรองไว้ก่อนนะ แต่ยังไม่ยังไม่ใช้ตอนนี้เพราะว่าเพื่อความประหยัดนะประหยัดแบตเตอรี่ของไฟฉายนะทุกคนนะ และกระเป๋าไฟฉายกับไฟอยู่ตรงไหน กระเป๋าไฟฉายอยู่กระเป๋าไหน
สองลูกเหรอ
ตอนนี้ แล้วก็กำลัง หาดูทำเลว่าในการ ผูกเปที่สูงคนเผื่อยามฉุกเฉินนะทุกคนนะ แล้วก็ คร่าวๆนะ ดูไว้ก่อนนะไม่เสียหาย อากาศดีมากพี่ ลืมถ่ายจากมุมบนให้พี่ เอฟ ซี ดูเห็นเห็นตอนดึกเงี้ยมันสวยแค่ไหนพี่บอกเลย
เดี๋ยวตั้งกล้องให้เขาบอกแล้ว
เออเดี๋ยวตั้งกล้องจากมุมบนให้พี่
ตั้งกล้องยาว
เอฟ ซี ดูแล้วกันนะ โอเคขอหยิบไมค์ก่อนเอ้ยขอหยิบกล้องก่อน นี่ทุกคนนะบรรยากาศกลางคืนที่นี่เดี๋ยวจะให้เล็กถือกล้องจากมุมบนอีกมุมหนึ่งคนตอนนี้ผมขอ เอาไฟฉายแพนบรรยากาศ พี เอฟ ซี ดูก่อนนะว่าตอนนี้ มันดูวังเวงแค่ไหนพี่อยู่กันสามคนตอนนี้นะเบสกับเจนชัยกำลังขึ้นมาไม่ถึงสักทีผมไม่รู้ว่า
ใช่ จะถึงกี่โมงไม่รู้
ทำไม นานจังเลยนะอาจจะเป็นเพราะระยะทางและอย่างอาจจะเตรียมตัวเตรียมของอะไรอาจจะช้านิดนึงนะ
เรามี
เออ
เมนูเด็ดๆมาฝากเราด้วย
เมนูเด็ดนี้ผมไม่รู้เขาบอกจะมีเซอร์ไพรส์เมนูอะไรไหมไม่รู้นะเขาบอกให้เรากินข้าวพร้อมกันนะอย่าเพิ่งรีบกินเขาว่าตอนก่อน นี่ ป่าล้อมรอบพวกเราตอนนี้ทุกคนจะปะ อากาศดีมากๆพี่ไม่รู้ว่ากลางคืนจะเย็นหรือว่าจะหนาวแค่ไหนแต่ที่รู้ตอนเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็แค่เหลื่อมแบบมีเพลินๆแต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนาวทุกคนนะ
เปิดเลย
นี่คือมุมไกลๆจาก ตัวที่พักเรานะนี่ห้างที่เรายังสร้างไม่เสร็จเรากำลังทำการสร้างอยู่ทุกคนนะ แต่มันยังไม่เสร็จเพราะว่าอย่างที่บอกครับเรา หาที่เจอช้าแล้วก็อย่าง
โคตรอุ่นตรงนี้
เรามีธุระช่วงบ่ายใช่ป่ะช่วงบ่ายช่วงเย็นที่เล็กก็ไปธุระเจนชัยไปธุระน้องเบสไปธุระแล้วผมกับชายกิจก็ทำได้แค่นี้จริงๆนะ ทำได้แค่ตัวคานที่เสร็จแล้วนะ แค่เอาฝ้ามาวางก็น่าเสร็จสมบูรณ์ดี
มาตั้งกล้องมุมบนให้
โอเคเดี๋ยวให้เล็กจะตั้งกล้องมุมบนในพีเอฟซีดูนะครับผมว่ามันสวยแค่ไหนจากมุมบนแล้วก็ตอนผมกับชายกิจนอนบนเปลจะ ดูดีแล้วก็ดูอบอุ่นแค่ไหนทุกคนนะไป
โอเคทุกคนก็ นี่จะเป็นมุมจากด้านบนนะพี่นะโอ้จะไม่เห็นกองไฟ
ตอนนี้ผมเริ่มง่วงแล้วรอน้องเบสกับเจนชัยยังไม่มากันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร อ่านี่
รอจนหิวก็หิวง่วงก็ง่วง
อืม อันนี้ผมเอาไฟฉายช่วยนะเพราะว่า มุมนี้จะสวยมากเพราะว่าอ่าจะเห็นกองไฟ ถ้าผม ไม่เอาไฟฉายช่วยก็จะอ่าจะมืดแบบนี้เลยทุกคนเจอไหม
อืมไฟมันไม่ค่อยติดสูงนะคือเราไม่อยากเลี้ยงกลัวจะเปรย์แล้วกลัวจะขดไงถ้ามันไฟมากๆก็เลยเอาไฟเบาลงแต่ว่าอบอุ่นมากเลย
อืม อืม อืม
นอนโคตรสบายที่ตรงไฟเนี่ยไม่มียุงสักตัวเลยแล้วก็อุ่นนะกินนะ
ใช่ ใช่อุ่นมาก
อุ่นมากอากาศดีมากวันนั้นได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องไหมเนี่ย
ได้ยิน
โคตรชิล ผมไม่คิดว่าผมร้อนไม่ไหวผมก็เลยกินขนมร้อนอะหิวมากเลย
อืม หิวข้าวแต่ก็ต้องรอน้องๆเพื่อนๆนะ
น่าจะน่าจะกำลังเดินทางมาแหละแต่ว่าอยู่ในป่ากลางคืนเดินช้าไง
อืม
เดินยากกว่ากลางวัน
หลงได้นะถ้าเดินไม่ดีอ่ะ
แต่ว่า ตอนเราเดินเข้ามามีความรู้สึกว่าเหมือน มีบางอย่าง แอบมองนะผมรู้สึกนะ
อืม
แอบมองพวกเราแต่ผมไม่รู้ว่าคืออะไร
อืมใช่
รู้แค่ว่าแอบมองอยู่
กองเกือบตกนะ โอเค มันแอบอยู่ไงเลยหาไม่เจอ
อืม นะถ้าพรุ่งนี้ห้างเสร็จคงจะได้เห็นพี่พีจะได้เห็นห้างพร้อมกันนะ
ใช่
เดี๋ยวถ่ายอัปเดตอีกครั้งหนึ่งกันทุกคนนะพรุ่งนี้เพราะว่าต้องตีฝ้าอะไรกันอีกนะ ตีฝ้าเสร็จแล้วเสร็จก็คงจะได้นอนพักผ่อนดูก่อนว่านอนหรือเปล่าหรือว่าจะมานอนวันอื่น เพราะว่าเรายังต้องมีธุระที่ทำที่บ้านกันนะ ท้องร้องจอกจอกพี่หิวข้าวมากมุมสวยไปหมดแล้ว
สวย
โอ้ยอากาศก็ดีหิวก็หิวนะ โอเคทุกคนตอนนี้เพื่อนชายกับน้องเบสมาถึงแล้วพี่ผมบอกเลยว่าผมกับน้องๆสองคนเกือบหลับเนอะทุกคนนะแต่กลับมาได้เพราะว่าหิวข้าวมากๆที่นี่สาวเวยมีอะไรน้องเบสคนเดินป่ามาแล้วเจนชัยผู้อยู่รอดในค่ำคืนต่อไปนี่ครับผม
ไม่รู้ว่าพี่ผมเอา
สวัสดีครับ
ดูมีอะไรกินบ้าง
ผมเอาถูกเยอะมา
อันนี้มีเนื้อหมู
ปลากระป๋องอะ
แล้วก็มีอะไรนะ
อือหือหรอ
เนื้อเนื้อหนูปลา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หนูปลาของป่าพี่
เนื้อหนูปลา
เออไม่ใช่อันนี้
ผัดถั่วงอก
ผัดถั่วงอก
ผัดทอง ผัดตก
อันนี้อะไรครับ
กะปิกวนใส่มะม่วง
กะปิ กะปิใส่มะม่วง
พี่ชาย ทางนู้นเลยไหม
อันนี้อันนี้อะไรกวนครับ
กวนจี
งาครับ
เอา
ไม่รู้ว่าเขาเพียบอะกินไม่พอ
อะไรเสียบตูด หน้าหมอทุกคนน้ำเสียบ
กินไม่พอเขาเยอะ
ก้นน้อง โอ้น่ากินมากๆทุกคนดูสีสันดิอันนี้เป็นอะไรผัดเผ็ดนะเขาเรียกว่านะ
ผัดเผ็ดผัดเผ็ดหนู
เออหนูหนูนาใช่ไหม
ใช้หนูนา
ผัดเผ็ดหนูนาพี่ซึ่งใครจะงงว่าบ้านเรามีนามีหนูมีครับผมนะในป่าหรือกับนี้หนูนา
อืม
โอ้โห
อยู่ตามป่าเยอะแยะหมดเลย
ปลาย่างยังอยู่ไข่ทอดยังอยู่
โอ้โห กุนเชียงยังมีครับทุกคนเจนชัยมากินข้าวเพื่อน มาทุกคนเราจะมาอุ้ยจะซ่าหนากันนะทุกคนนะ
อุ้ยในซันอะ
อืมแซ่บมากข้างกองไฟอุ่นๆแบบนี้ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศแม่ง ดีโพดดีโพดพี่พี่ข้าวกูอยู่สายข้าวไปกูเล็ก
สาวไว้เมียอ่ะเพื่อนเอ้ย
โอ้ยข้าวจะพอไหมเนี่ย
อุ้ยสุดๆเลย
ง่าย
โอ้เอาข้าวเผื่อเราใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้กี่กับกี่ป่องครับ
เนี่ยเต็มเลย หกกระป๋อง
โอ้กระป๋อง
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
โอ้โห
สามสี่กระป๋องไม่พอ
เฮ้ยจะบอกว่าก่อนขึ้นมาก่อนที่พวกกูจะมาถึงใช่ป่ะ
ได้ถ่ายช็อต
ถ่ายแต่ว่า
ได้ยินเสียงเก่งอ่ะ
ได้ยินเสียงเก้งร้องด้วยแล้วก็มีเหมือนเสียงสัตว์วิ่งอ่ะเจนชัย
เอาพี่ชายเอาเข้ามา ใช่
ต้องรีบขึ้นบนห้างกันเลยอ่ะดีได้มีห้างช่วยอ่ะไม่งั้นแย่เหมือนกันนะ
อ่า
โอ้โห โอเคพี่เพื่อนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าตอนนี้ผมน้ำลายแตกมากๆเจอกับข้าวของเพื่อนชายกับน้องเบสอ่ะไม่คิดว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้ทุกคนนะ
ดูดิสีแม่งอ่ะ
โอ้โหมามากินข้าวมาอ้อมมีแต่ซุยนา
แต่รสชาติได้ป่ะไม่รู้
คราวนี้น้องเบสชอบนะครับ
อาจารย์สอนลุยเลยคิดถึงเสมอนะครับทุกคน บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะ ว้าวว้าวก็สู้ชอบเนอะก็สู้ชอบ
เออ อาจจะเวลี่เนี่ยเวพับแบะ
โอ้ไว้จ
แบะแบะแบะ
ี เบจี
อือหือ
จีจีโดโซสักคำด้วย
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
โอ้โหเพื่อนเอ้ย
มาเมามามอยกันทุกคนมากินข้าวมาเมามา
ใครผัด
ใจจี
มอยกันดีกว่า
ใครผัด เหมือนเชฟเลยว่ะ
อร่อยน่ารัก
เหม็นไหม
อร่อย
ไม่ใช่กูไม่ได้ กูไม่ได้ลุยไฟงั้นแต่กูดึงโคนออกหมดเลย ใช้น้ำอย่างเดียว
ทุกคน
แบบแบบ
น้ำลายแตกมาก
ถ้าเผา
<laughs>
เตาตาจี
น่าเบื่อจริง โอ้ เฮ้ยเพื่อน ไอ้จันชัยเป็นเชฟเก่าเหรอ
อะไร
ทำข้าวอร่อยจังวะ
มึงยังไม่ได้กินเลย
ได้กินกันรู้แล้ว อืม
อืมเนาะ
อุ้ยก่ออุ้ยอ๋อ
เฮ้ยไปไป
เฮ้ย ระเบิดเลย
กูกู เนี่ยนะ
บ้าเอ้ยทะลุแล้ว
ไฟไหน
ไม้แตกไง
อ๋อ เพิ่งจะไปเผาทำไมล่ะไอ้ไอ้เขี้ยวว่า
ไอ้เล็กใครวะอะไรกินวะ
เล็กอะ
เออ
กูเนี่ย
ไอ้เฮ้ย
โคตรดังเลย
ตุดไม้ปะ
ไม่ยิงมันไม่ออกเนี่ย
ไม่ตุดมึงอะที่โดนไปเมื่อกี้นะ
อันนี้พ่อมึงตามเหรอ
เอาไฟเอาไฟอืม เอาไฟอันนี้เอานะ
อะไรไปอะไรวะ
อืมเออกระเป๋ากูกระจายจริง
ตกใจทุกคนนะเมื่อกี้เกิดแบบอุบิเหตุหน่อยนะทุกคนนะไม้ไผ่
หิวก็หิวนะ
ระเบิดนะแต่เอาความหิวผมไม่ลงนะตอนเอาดู
เหี่ยวปะเหี่ยว
เข้าไม่งั้นช้อนกว่าเบ็ด
อ๋อ
กินอะไรจริง
อื้อหือ
อืม รู้เปล่าเราลืมให้เสื้อทางกินข้าวเลย
พี่ครับแล้ว
อ๋อให้ไหมล่ะ
อืม
เออไม่อิ่ม
สงสัยไม่อิ่ม
อืม
ใช่แค่เอาของสดไปเผามันไปเผาทำไมล่ะ
อืม
ข้างในมันมีแก๊สไงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์
แบบ แบบแบบ
เฮ้ย
แบบที่ท่านวัดอะที่เราเนี่ยเราย่างหมูกันอะหินแตกอะ
ของแท้
อืมอันตรายนะ
อืม
อันตรายใช่ไหมก็โดนหน้า โดนหน้าไม่ว่าจะเข้าลูกตาเลย
กินนะกูว่าไม่ค่อยดีนะ
อร่อยมากเลยเพื่อน อืม
อืมอืมคือความไม่อิ่มเกือบ
จัดไป
สวยจริงชอบตาตาใหญ่เสร็จกู
จัดไปมึง
มันมีขาตั้งกล้อง
มึง
หักไปหนึ่งอันนู้
อย่าอย่าพังไง เดี๋ยวจับตูมเลยวะตูมเหมือนมันจับ
พูดได้อะ
เขียวจะไม่มากันแล้วเขียวจะบิดไปกูแล้วติดต่อกับญาติสัญญาณก็ไม่มี
อืม กูบีบแล้วมึงไม่ลงแล้ว
อืม
กูมีหัวใจ
เพราะว่า
กูมีหัวใจ
ผมไม่อยู่บ้าน
ผมว่ากูอยากกูอยากมา
กูมีหัวใจด้วยเพื่อน
อืม
กูต้อง รู้จัก เกรงใจเกรงใจกันด้วย
อืม
ต้องรักกันด้วย กล้าอร่อยจริง
มีน้ำเหรอ
อืม
น้ำอ่ะ
พี่
สะอึกจริง
น้องเบ็ดน้องเบ็ดมีอาการแปลกๆแปลกๆน้องเบ็ดอะไรอ่ะเบ็ดอะไร
เหลือป่ะ
สะอึก
<laughs> อันนั้นก็อันนั้น หนึ่งทอ
อืม อร่อยมากชอบมากหนุ่มน้อยอ่ะ
อร่อยจริง
เหมือนกินข้าวนี่น้ำต้องอยู่ใกล้ๆตัวตลอดเลยเป็นไร
ดีด้วยปลอดภัยหรือเปล่า
แต่เราแก่นั้นต้องระวังนะ ถ้าอายุเยอะนั้นต้องระวัง จริง
น้อยอยู่
ไม่เกี่ยว
ไปละไปละไหลละไอ้ห่าไม่เชื่อกู
กินข้าวแบบรีบกินหรือเปล่า
เออมีส่วน
เดี๋ยวข้าวไม่ละเอียด
อืม
ลมมันตีกลับเข้ามา
อื้อหือ
เออเอาเอาเพียบเลยไม่อิ่มก็ให้มันรู้ไป
แกงได้ป่ะเพื่อน
อร่อยมาก
อุ้ยมาซะ
ไม่คิดว่าเจนชัยทำกับข้าวอร่อยขนาดนี้
อร่อยจริงทุกคน
นู่นนามีสองตัว
นี่เหรอ
มี
อยากกีสเก็ตมา
ยอดมา
โกคุ
กูกูแต่อุ้ยเมียวะ
ก็คุณพรุ่งนี้เหรออ๋อ
กูคุยนี่เมื่อวาน
อืม เริ่มอยู่กับกะเลียไปแล้ว
แล้วดูน้ำไม่กี่ตัว
สอง
สามดู หนาแม่งเป็นเริ่มเลย
หาจริงเหรอ
ไล่จับยากใช่ป่ะ
ก็แบบคุณ
อืม
ทุ่งมันยากทุ่งมันกว้างไง
อืม
ต้องฟิตจริงอะถึงจะไล่จับหนูนาได้
ว่า มันไม่ใช่หนูนาพี่
อืม
มันคือหนูแบบ ยื่นมันชอบมาหากินของคนตัวใหญ่ในมันอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าหนูมัน
อ๋อ
ไม่ใช่หนูแล้ว
ผมขอข้าวหน่อย
เต็มที่เลยพี่ นี่มาเข้าต่อแล้วนะพี่
จัดจัดอะ
เพื่อน
น้ำพริกนี่ได้กิน
ตามแนว ตั้งชอบ
สับปะ ทุกคน
เพื่อนครับ
ตรงนี้ข้าวอร่อยจริงพูดไม่ออกเลยคนนะเพราะว่าข้าวมันติดคอ อืม อร่อยไหมครับทุกคน
หยอดแบบ
มากเออมา
อือหือ มาขอกินข้าวก่อนนะโอเคพี่เจอกันทีตอนกินข้าวเสร็จแล้วกันเจอพี่น้ำลายไหล โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทานข้าวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ บางคนก็เข้าที่นอนตัวเองทุกคนเช่นชายกิจนี่คือตาปรือทุกคนนะ
ใช้กินนี่น่าจะ
แล้วก็ น้องเบสนะเบส
ครับผม
เบสบ้านบึงนะทุกคนนะเบสบ้านบึง
ว่า นี่นี่นี่ก็นอนแล้วนะแต่ว่าอันตรายนะ
อะไรเบส อะไรเบสเฮ้ยพระจันทร์ดวงใหญ่มากนะ พระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม
ใช่พี่ ตกใจเลยนึกว่าแสงอะไรนะพระจันทร์
เออคิดว่าแสงไฟฉายแรกอะพระจันทร์ใช่ป่ะ
เพราะว่าเราอยู่แบบบนยอดเขาไงพี่
ใช่อันนี้คือที่น้องเบสนอนคือจะอยู่ตรงนี้นะเพราะว่าถ้านอนตรงเนี้ยมันจะอยู่อ่าเขาว่าใต้ลมทำให้พวกอ่าควันไฟเข้าตาก็ร้อนกันไปมันก็เลยต้องนอนบนนี้ทุกคนนะใต้ห้างนิดนึงน้องกิจฝั่งโน้นผมฝั่งโน้นเจนชัยด้านบนผมนะส่วนผมด้านล่างใช่ป่ะนี่ทุกคนจะมีตำแหน่งตัวเองแต่น้องเบสก็จะเงาหงอยนิดนึงเพราะว่าทิ้งห่างมาคนเดียวเนาะ
ใช่พี่ มาคนเดียว
ไม่เป็นไรถ้าน้องเบสเปลี่ยนใจมานอนเป็นด้านบนเจนชัยคนได้นะมันเป็นคอนโดสวยเลย
เออผมไม่อยากนอนสูงกว่าพวกไงพี่
ได้คนหนึ่ง ไม่ได้เราไม่ถือโอเคไหมครับสุดหล่อ สุดหล่อ
เมี่ยงปลา
<laughs> โอเคทุกคนนี่นี่เจนชัยก็กำลังนั่งพักทุกคนนี่
กำลังสับนะ
กำลังสับแวตเตอรี่
ขับทัวร์
นี่เพื่อนผมกำลังนั่งอ่านะ
สโมกเดอร์
ชิวๆสมกระเดิฟนะทุกคนนะก็เป็นภาษาวัยรุ่นอ่าสวนพึ่งทุกคนนะสมกระเดิฟแปลว่า
รับประทาน
รับประทานนะทุกคนนะ
โอมู
ตอนนี้เลยก็กำลังนั่งพักแล้วก็เดี๋ยวพวกเรา ทั้งสี่ห้าคนนะทุกคนนะก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วถือว่าสำเร็จภารกิจในการมานอนป่าครั้งนี้แล้วก็ เพื่อนๆเดินทางอย่างปลอดภัยถือว่าสบายใจละแต่คิดว่าจะไม่มากันแล้วทุกคนนะรอกินข้าวนานมากๆแล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่าห้างตรงนี้จะเป็นยังไงต่อไปทุกคนนะเพราะว่าเราเองตั้งใจอยากจะทำให้เสร็จเนาะ
ข้อเบ
โอเคพี่เดี๋ยวไงก็ผมอาจจะให้ดูพี่ เอฟ ซี ตอนเรานอนสักนิดนึงนะแล้วก็เราก็จะขออำลาเอ้ยไม่ใช่อำลาขอลาปิดคลิปนี้ก่อน
ใช่
นะไว้พบกันคลิปหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพวกเราทุกคนทีทุกคนนะช่องเจนชัยช่องน้องเมธช่องชัยกิจทุกคนที่มากับเรานะรวมทั้งช่องพี่แฝดด้วยฝากเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ทีดูคลิปพวกเราก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเพื่อให้เรามีกำลังใจมีรายได้ในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยอดดูตกมากๆทุกคนแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจว่าตอนนี้มันเป็นช่วงของสงครามใช่ไหม
ส่งข่าว
อาจจะไปโฟกัสที่เรื่องของการเมืองหรือการเลือกตั้งมากกว่าเหล่านี้เราเข้าใจทุกคนนะโอเคก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมขอให้ผ่านวิกฤตทุกอย่างไปให้ได้ทุกคนไปหลับฝันดีครับ
Follow me.
Follow me.
ไฟมันกองใหญ่
เจ๊